อยู่แล้วล่ะ นะก็ขอให้ความร่วมมือแล้วกันนะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยเราก็ทำไปสักแปดสิบเก้าสิบมันก็ยังดีกว่าไม่ไม่ถึงอ่ะใช่ไหม ปัญหาไม่ได้อยู่อยู่ที่รัฐอย่างเดียวมันอยู่ที่หลายส่วนด้วยกันนะ เรื่องวัคซีนแกนำเข้าไม่นำเข้ามันจะมันจะช็อตกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เรายืนยันว่ายังนำเข้าได้อยู่เนาะ หลายประเทศก็มีปัญหาแล้วเพราะมันแย่งกันไงระบาดเยอะกว่าเรา แล้วโรงโรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยเห็นไหม อยู่เป็นผมผมก็อยู่นะเงี้ย
จ้า
ครับ
เขาช่วยกันนะ
ดีนะครับประตู A เนี่ยจะประตู D จะปิดครับและประตู B เนี่ยจะเป็นประตูสำหรับ ส่วนประตู D เนี่ยจะเป็นประตูที่เราทำอาหาร นะครับมาตามเวลาครับตามเวลาครับรวมถึงการป้องกัน ครับประตูทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมดสี่ประตูนะครับมี A B เนี่ยจะต้องไปอยู่ในโซนไหน มีการแบ่งเพศระหว่างชายกับหญิงนะครับผู้ชายเนี่ยรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบท่านแล้วก็ผู้หญิงนี่สองร้อยยี่สิบท่านครับ แล้วก็จะมีโซนแบ่งเป็นโซนๆแล้วก็มีประตูออกจากทางครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ก็ถ้าเวลาสัดส่วนมันมันก็ปรับได้ขยับได้หน่อย
ครับ ใช่ครับในประตูดีเนี่ยจะเป็นแล้วก็มีจุดที่บริการพวกของว่างนะครับน้ำกาแฟมีนะครับมีครับมีครับมีครับ
สองร้อยกว่าตัวมีเสียหรือเปล่าห้องอ่ะ
เดี๋ยวไม่เสียครับไม่เสีย
ไม่เสียค่ะอาจารย์
ใช้ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดค่ะ
ถามเนี่ยจำนวนเยอะอยู่แล้ว
มีห้องใหญ่
อ่าจะได้หมดแล้วเข้าไปแก้ปัญหาได้ทันทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพวกเราพักที่ไหนกันอ่ะ
เอ่อ
แล้วก็จัดเวรมาคอยเฝ้า
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันไม่มีเวลาพักผ่อนไม่ได้
เราจะได้สังเกตการณ์ ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงใครจับกลุ่มกันใครอะไรเราจะได้เข้าไปห้ามปรามนะครับ
ที่หนึ่งจะ เป็นจุดคัดกรองในการให้ identify ผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยจะมีการวัดสัญญาณชีพณจุดด้านหลังของเรานะคะ แล้วก็จะมาเอ็กซเรย์ทุกรายนะคะ แล้วก็จะมีการคัดกรองให้นั่งรอณจุดด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการคัดกรองฟิล์มเอ็กซเรย์ทุกครั้งก่อนที่จะเข้านะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำในการเข้าโรงพยาบาลสนามทุกครั้งนะคะ
แดงสีส้มสีเขียวใช่ไหม คนที่มาที่นี่คือสีเขียว แดงเหลืองเขียว มานี่คือเขียวใช่ไหมต้องมากักตัวสิบสี่วันก็อดทนนิดนึง นะผมจะได้ปลอดภัย ตอนนี้ถ้าอีกพวกหนึ่งคือพวกสีแดงกับสี เหลืองนั่นต้องไปโรงพยาบาล วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดนะ เห็นว่าจะเตรียมการอีกห้าห้าร้อยคนใช่ไหม จะนำเข้าโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนี่โรงพยาบาลก็มันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือเตียงความพร้อมตรงโน้น